안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาส์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงลิซ่ากับการเดินทางจากเกาหลีใต้ไปยังไต้หวันกันนะครับเพื่อไปร่วมคอนเสิร์ต Blackpink Born Pink World Tour ที่เกาสงนั่นเอง ในตอนนี้เนี่ยสาวๆก็ขึ้นเครื่องเดินทางไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับขึ้นจากสนามบินกิมโปจากเกาหลีใต้เนี่ยไปยังไต้หวันเกาซงกันเลยทีเดียว ในวันนี้นะครับก็มีลุคสนามบินเท่ๆของลิซ่าให้เราได้ดูกันอีกแล้วบอกเลยว่าเท่บาดใจน่ารักมากๆผ้าพันคอสีเขียวนะครับมีความสดใสทั้งๆที่แต่งตัวเนี่ยเป็นแบบว่า black and white นะครับคุมโทนสีขาวดำแต่ลิซ่าของเราเลือกผ้าพันคอสีเขียวนะครับมาน่ารักจริงๆเป็นอะไรที่แบบว่าแต่งตามได้ด้วยนะครับทุกคนแฟนๆของลิซ่าสามารถนำลุคนี้แต่งตามแบบว่าเป็นลุค airport เดินทางไปต่างจังหวัดต่างประเทศกันได้เลย ที่สำคัญเลยนะครับกับการเดินทางทุกครั้งลิซ่าจะได้รับคำชมเสมอกับการหยุดให้กับนักข่าวและพี่ๆทุกคนเนี่ยได้ถ่ายรูปหยุดทักทายโบกมือโพสท่านะครับครั้งนี้ก็เช่นเคยเลยลิซ่าได้รับคำชมเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่งแล้ว เป็นการหยุดทักทายแบบยืนแล้วก็หยุดนิ่งเลยนะครับพร้อมกับโพสท่าให้ได้ถ่ายรูปกันเต็มๆจุใจแน่นอนได้รูปภาพที่คมชัดแน่ๆนะครับถ้าหากว่าอยากถ่ายลิซ่าลุคสนามบิน ที่สำคัญเนี่ยมีแฟนๆนะครับที่ไปรอส่งเนี่ยตะโกนบอกรักลิซ่าด้วยมีคนตะโกนนะครับมาว่ารักนะจุ๊บจุ๊บลิซ่ารักนะจุ๊บจุ๊บทำเอายายหนูของเราเขินเลยแล้วก็ส่งจุ๊บตอบกลับไปนะครับได้รูปน่ารักน่ารักแล้วก็ได้โมเมนต์จากลิซ่าและแฟนคลับไปเต็มๆเลย นี่คือสนามบินนะครับการเดินทางจากสนามบินของลิซ่าที่ได้รับคำชื่นชมอีกแล้วนั่นเอง ในวันนี้สาวๆ BLACKPINK ของเราเนี่ยก็แต่งตัวกันมาเท่ทุกคนเลยนะครับกับลุคสนามบิน อย่างที่บอกไปเลยว่าลิซ่านั้นมาด้วยลุคแบบแมนแมน boy ๆหน่อยนะครับใส่เสื้อคลุมแจ็คเก็ตมาใส่หมวกด้วยแต่ว่าแอบดัดผมลอนน่ารักสุดๆ เหมือนกับว่าไปถึงแล้วก็พร้อมที่จะทำผมต่ออีกนิดนึงแล้วก็ขึ้นคอนเสิร์ตสวยๆได้เลยนะครับจีซูเองเนี่ยก็มากับลุคแบบ all black เลย น่ารักตามสไตล์พี่จีซูนะครับใส่หมวกหน้าสดแล้วก็ยังโบกมือทักทายพี่ๆทุกคนบลิงทุกคนที่มารอส่งเช่นเคย เจนนี่ก็มากับความคุณหนูคุณใจ fierce fierce ไปเลยนะครับ เสื้อขนปุกปุย แล้วก็แว่นตาอันเดิมที่เจนนี่ใส่แล้วก็กลายเป็นสาว fierce แบบมั่นใจ ทักทายทุกคนด้วยความแบบคุณหนู fierce fierce โรเซ่เนี่ยมากับลุคของคุณหนูจากครอบครัวผู้ดีเลยนะครับ มาแบบสวยงามมากๆ น่ารักกระรอกน้อยของเราในวันนี้น่ารักจริงๆ มีความ CEO สาวนะครับมาพร้อมกับกระเป๋าใบใหญ่ใบเดิมที่เป็นไวรัลกันไป และโรเซ่ก็หยุดให้ถ่ายรูปเช่นเคย วันนี้โรเซ่น่ารักมากๆเลยลุคนี้ดูเท่แล้วก็ยังมีความแบบว่าเป็นคุณหนู แอบหวานหน่อยๆด้วยนะครับใครที่ติดตามแฟชั่นสนามบินของสาวๆ Blackpink มาตลอดเนี่ยนี่ถือว่าเป็นอีก4ลุคของ Blackpink นะครับที่สามารถแต่งตามกันได้เลยแล้วก็เป็นลุคที่เก๋ๆสมกับเป็นตัวแม่แฟชั่นแห่งวงการมากๆเลยนะครับคลิปนี้เรามาอัปเดตเรื่องราวของการเดินทางจากสนามบินกิมโปที่เกาหลีใต้นะครับไปยังไต้หวันนั่นเองสำหรับคอนเสิร์ตของ Blackpink Born Pink World Tour เดี๋ยวมารอดูกันนะครับว่าคอนเสิร์ตในวันนี้จะเป็นยังไงกันบ้างรอติดตามกันได้เลยใครมีความคิดเห็นยังไงนะครับชอบลุคสาวๆกันไหมของลิซ่าถูกใจทุกคนหรือเปล่าเนี่ยมาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับ